สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวรวิสราโนนะคะ ชื่อเล่นแน็กค่ะ จากสำนักวิชาการจัดการ สาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยวค่ะ ไอ ดี หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะคะ สวัสดีพี่รหัสนะคะ ลุงป้าน้าอา ทวดหลานเหลนโหลนแล้วก็สายฟูทุกๆคนกันเลยทีเดียวนะคะ เรามาเป็นครอบครัวกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะ หนูจะมาทำ ice bucket นะคะ จากคำท้าของพี่รหัสนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำ ice bucket นะคะหนูมีอะไรจะให้พี่ดูค่ะ มาดูกันเลยค่ะดำปิดดำปิดดำปีดำปิดปีดำปิดดำปิดอ้าวดำปิดดำปิดดำปีดำปิดปีดำปีดำปิดวันนี้ท้องฟ้ามืดมิด วันนี้มันมืดสนิท พวกเรายกคนละนิดดำปิดปิดดำปิดดำปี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 คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาเอาเอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรและขนลุกทุกทีมันแน่นอกต้องยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวจะถลอก มันแน่นอกต้องยกออกเรื่องเด็กอย่างนี้ฟังที่ไรก็ยังจะชอบ ก็ยังจะชอบ one two three ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจอ้ายลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะให้เก็บรักษา เอาเอายอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้าอ้ายฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้ยอยู่ไหนไม่เห็นเธอมานานแล้วคิดถึงกันบ้างไหมอยากเห็นหน้าเธออีกสักครั้งหนึ่งหวั่นไหวทุกครั้งที่ใจคิดถึงมันทนไม่ค่อยไหวเมื่อมองไปเห็นหน้าเธออยู่บนฟ้านั้นอ้ายกไม่ไหวแบเฮ้ยหนาวสวัสดีค่ะบาย